อ่อนเลยจบ
อยากจะเล่น อยากจะเล่น อยากจะเล่นพ่อ โดนเองจ้า ยังไงแม่เอา
ไม่ช่วย
แม่พูดใหม่แม่ถามใหม่
ก็กำลังจะแย่งคู่กับปีซะหน่อยพี่หน่วงพี่
มีมาถามใหม่ดิ
พ่อเลิศอ่ะ
หน่วง นักข่าวไหน
เขาเล็งพ่อนานมากแม่
อุ้ย
เขาเล็ง
แอปไม่ติดอะไรเลยนะ ไม่เหมือนพ่อพ่อติด
จริงๆก็ต้องติดพี่จะบอกให้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่พ่อ
ต้องติดพี่บอกเลย
เดี๋ยวปีหน้าคนนี้ติดค่ะ
จริง น้องพ่อหายไปได้ไงอะ
ฮะ
คู่เนี้ย
ใช่ก็นั่นน่ะดิคู่รักสถานเมืองคู่รักสถานฟ้า
จริง เนี่ย คู่เนี้ย หายไปไหนคะ ขอสอบถามนักข่าวทุกท่าน คู่นี้หายไปไหนคะ ในฉายาสิบอันดับ
สิบอันดับ
เงียบๆไปแล้วค่ะ
หายไปไหนคะคู่นี้
หมายถึง หมายถึง
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
อาจารย์แอฟกับอาจารย์ช้างเหรอ
พ่อหนุ่มตั้งให้แล้ว อันดับที่สิบเอ็ด
เออคู่รัก
คู่รักสถานเมืองค่ะ
คู่รักสถานเมืองฉายาค่ะอาจารย์
อาจารย์ได้อ่านไหมคะฉายานักเอ่มฉายาดารา ประจำปี
อ๋อได้อ่านได้อ่านได้อ่าน
อาจารย์ว่าคู่นี้หายไปไหนคะ
หน่วงหน่วงไม่ค่ะ ตอนไม่มีใครสนใจเขาสนใจแต่พี่หน่วงกันพี่หน่วง
เพราะไม่ delay ต้อง delay เหมือนเจ้าตัว
อ๋อ
โดนอีกดอก
โอ้ยโดนอีกแล้ว
โดนอีกดอก
โอ้ โอ้แม่โดนอีกแล้ว